นะทำกับข้าวนะ ยุคโควิดก็ต้องทำใจหน่อยนะ เราไม่ได้มีใครก็ช่างเถอะมีตังเก็บกูก็ว่าแหละมั้ง หมดตังแหละมั้งมีถังแตกเหมือนกันหมดแหละว่าไหม ผมนี่ถังแตกแล้วแตกอีก ไม่อยากจะคุยเลยเบื่อมาก ชีวิตแบบทบ โควิดระบาดนี่กูว่าใครมีตังก็แตกหมดเลยมั้งเนี่ยกินข้าวกันนะ กับข้าวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ผัดไส้หมูนะ ตามมีตามเกิดนะ นี่นะไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า เอานะท่านผู้ชมนะ